นวัตกรรมบริการสุขภาพ Line Chatbot เฝ้าระวังโรค สภาพปัญหาโรคติดต่อเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โรคติดต่อเป็นปัญหาของประชาชนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พบผู้ป่วยเฉลี่ย 10,000 คนต่อปี ทำให้ประชาชนสูญเสียค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินจำนวนมาก ทำไมโรคติดต่อเหล่านี้ จึงมีจำนวนผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ทั้งๆที่พวกเราสามารถป้องกันได้ด้วยตนเอง จากการร่วมประชุมกับหน่วยงานเครือข่ายในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีสมมุติฐานปัญหาโรคติดต่อ 3 ประเด็นด้วยกันดังนี้
ผมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าไม่มีโรคติดต่ออะไรในชุมชนของหมู่บ้านผมเลยครับ
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าแถวบ้านไม่มีใครเป็นโรคไม่มีโรคอะไรในหมู่ชุมชนของดิฉันเลยค่ะ
พอรู้ครับมีไข้เลือดออกครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรค่ะ
ไม่รู้ค่ะ ถ้าป่วยจะไปหาหมอโรงพยาบาลค่ะ
ไม่รู้หรอกจ้ะรู้แต่ว่าถ้าป่วยก็ไปหาหมอที่อนามัย
ก็คงนอนกลางมุ้งไม่ให้ยุงกัดอะค่ะ
ไม่ทราบค่ะ ก็คงจะต้องไปถามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูต่อไปค่ะ
ประเด็นปัญหาของโรคติดต่อที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มี2ประเด็นคือ ประเด็นที่1คือ ประชาชนขาดข้อมูลข่าวสารโรคและภัยสุขภาพ ที่จะนำมาเฝ้าระวังป้องกันตนเอง ประเด็นที่2คือ หน่วยงานที่ดูแลสุขภาพขาดเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงถึงประชาชนในการให้บริการข้อมูลข่าวสารการเฝ้าระวังป้องกันโรคและภัยสุขภาพ จากประเด็นปัญหาที่พบสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่3จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันคิดและพัฒนา Line Chatbot เฝ้าระวังโรค ซึ่งเป็นนวัตกรรมบริการสุขภาพด้านข้อมูลข่าวสารโรคและภัยสุขภาพเพื่อให้ประชาชนสามารถนำไปใช้บริหารจัดการสุขภาพของตนเองด้วยเทคโนโลยีดิจิตอล
เพียงเท่านี้หนูก็รู้แล้วว่ามีโรคอะไรเกิดในชุมชนหนูบ้างค่ะ
ระยะการวางแผนพัฒนาร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเขตอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และตัวแทนประชาชนระดับชุมชน ได้ทำการสำรวจความต้องการการรับบริการของประชาชน และร่วมกันหาแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหา ระยะพัฒนานวัตกรรมบริการสุขภาพ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์ ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ทำการพัฒนา Line Chatbot เฝ้าระวังโรค ตามความต้องการของประชาชน ระยะวางระบบเฝ้าระวังป้องกันโรคในชุมชน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้ทำการวางระบบเฝ้าระวังป้องกันโรค ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ถ่ายทอดการใช้งาน Line Chatbot เฝ้าระวังโรค ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 10,000 คน จาก 215 หมู่บ้าน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับกองนวัตกรรมและวิจัย ซึ่งเป็นหน่วยงานภายในกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ประเมินผลกระทบทางสุขภาพของประชาชน หลังการให้บริการ Line Chatbot เฝ้าระวังโรค
สวัสดีครับ ผมณรงค์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ดูแลสุขภาพของประชาชน ในชุมชนนี้ผมเห็นว่า LINE Chatbot เฝ้าระวังโรคเป็นประโยชน์ด้านสุขภาพของประชาชน เพราะมีข้อมูลเฝ้าระวังโรค ป้องกันครบถ้วนนะครับ ใช้งานได้สะดวกง่าย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถให้บริการประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมง เปรียบเสมือนมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในมือถือ คอยให้บริการประชาชนปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพสุดยอดมากเลยครับ
ใช้ดีใช้ง่ายได้ความรู้ค่ะ
ใช้งานสะดวกรวดเร็วเยี่ยมเลยค่ะ
เข้าถึงง่ายค่ะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
เด็กก็ใช้ได้
ผู้ใหญ่ก็ใช้เป็นค่ะ
นี่ไงครับ มีหมออยู่ในโทรศัพท์ครับ มีไข้เลือดออกอยู่ในชุมชนของผมครับ
นี่ไงครับ ในหมู่บ้านผม ในชุมชนของผมมีอุจจาระร่วงครับ
กดตามนี้เลยเขามีให้คัดกรองโรคด้วยค่ะ
กดในนี้เลยเหมือนมีหมอมาตรวจ
ในนี้มีวิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยค่ะ
สะดวกมากเลยค่ะ ในนี้มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่วยงานราชการด้วยค่ะ
จำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ลดลงจากปี 2019 จำนวน 193 คน คิดเป็น 43% จำนวนผู้ป่วยอุจจาระร่วงในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ลดลงจากปี 2019 จำนวน 2,021 คน คิดเป็น 66% จำนวนผู้ป่วยโรคมือเท้าปากในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ลดลงจากปี 2019 จำนวน 309 คน คิดเป็น 82%
หน่วยงานของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์ ครับของเราเนี่ยดูแลในเรื่องของ เป็นหน่วยงานของกรมควบคุมโรคนะกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราดูแลในเรื่องของการป้องกันและควบคุมโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่ของเรา วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ ได้มีเครื่องมือนะครับในการที่จะแจ้งเตือนประชาชน นะซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า Line Chatbot นะครับซึ่งเป็น เทคโนโลยีนะฮะที่เราผลิตขึ้นเพื่อตอบโจทย์หลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประชาชนบางทีไม่รู้สุขภาพตัวเอง นะครับแล้วก็ทางหน่วยงานเองก็ไม่สามารถมีเทคโนโลยีนะที่ให้เขาประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราได้ลงไปในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่ในที่เรารับผิดชอบอยู่ นะครับซึ่งลงไปนี้จะได้ประโยชน์หลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเข้าถึงประชาชน นะครับ LINE Chatbot เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ 24 ชั่วโมง และสามารถรู้สถานะของตัวเองว่าและในพื้นที่ของตัวเองด้วยว่ามีโรคอะไรที่สำคัญเกิดขึ้นบ้าง นะครับผลจากตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การป้องกันควบคุมโรคโดยประชาชนโดยการมีส่วนร่วมตรงนี้ดีขึ้นนะครับก็ส่งผลหลายๆเรื่องตั้งแต่เรื่องของลดค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องของลดงบประมาณต่างๆรวมไปถึงลดการรักษาพยาบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากโรคต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ